เริ่ม
ถ้าหนูพูดคำว่าลูกแล้วยื่นมือไปให้ทุกคนตอบคำว่าสินะคะ
ลูก
สี่
สี่
เอ๊ะเอ๊ะ
สอเสือสระอี
เอ๊ะเอ๊ะ
เหมือนเขาจะเติมพยางค์ข้างหลังให้อัตโนมัติ
สอ เสือสระอี สอเสือสระอีไม่เติมตัวข้างหลัง
shipper
ลุย
โอเค
น้ำมันเครื่องหมดหรือยังคะ
น้องพีคลูกใครลูก
สี่
ลูก
สี่
ลูก
สี่
อ่ะลูกสิ
อ่ะลูกสิ
อย่ามัวแต่ซึมนั่งอึมครึม
สวัสดีค่ะพีค บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ
เออรอดแต่ว่า
มันได้ใช่ไหมได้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 แต่
เพลงอะไรอะเรานึกว่าจะได้ซีนบอกชอบเออไม่มี ชอบพี่
เขาจะเขาจะบอกคุณพี่ทำไมเขาบอกคนอื่นไปแล้ว
เขาชอบเหมือนกัน
รักนะคะ
พูดได้ไหมพี่จีหนูพูดได้ไหม
ก็เข้าใจได้
ร้อนไหมร้อนไหม
ร้อนค่ะ
อืมแอร์ร้อนเนาะ
อืม
ไม่ร้อนตัว
ดูดิเขินหน้า
ร้อนไม่ร้อนเพราะว่าอะไรร้อนเพราะเป็นคนฮอต
อ๋อ มาอยู่เพราะมาอยู่ฮอตไงอืม
จะละลายแล้วตอนเนี้ย